องค่ะ ผ่านมาสิพลาดบ่ได้เลยค่ะ ถนนเส้นนี้ร้านเจ้าประจำของยายมอนค่ะ รับรองเลยว่า ฝีมือบ่ตกเลยค่ะ รสชาติเหมือนเดิมมากินสิบครั้ง จะมีสูตรรสชาติขี้สไตล์ขี้เมาเนาะค่ะ สัญลักษณ์จะมีธงกรวยหลากสีสันเนาะค่ะ มีหลักกิโลใหญ่ๆอยู่เส้นบ้านโคกกลาง ไปลงน้ำตาลเส้นโกสุมพิสัยเนาะค่ะ พิกัดอยู่บ้านโคกกลาง นี่ค่ะ สั่งไว้เนาะค่ะ คะน้าหมูกรอบ เบิ่งสไตล์ลีลาการควงสไตล์ขี้เมาค่ะ ใครชอบรสชาติอาหารแบบจัดจ้าน หรือว่าแบบบ่เผ็ดสั่งได้ตามเฮาชอบเลยค่ะ จะมีผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดหมู ผัดเผ็ดจระเข้ ผัดเผ็ดปลาดุก อาหารป่าทุกชนิดค่ะ สั่งได้ค่ะ เบิ่งลีลาคุณตาเนาะค่ะ คุณตาจะอัธยาศัยดีเนาะค่ะ ร้านตาไทยค่ะ ร้านตาไทยยายเพ็ญชายทุ่ง บ้านโคกกลาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ เส้นไปโรงน้ำตาลโกสุมพิสัยเนาะค่ะ เบิ่งลีลาคุณตาเด้อค่ะ เบิ่งดีๆเด้อ คุณตาอัธยาศัยดีมากค่ะ จะมีตากับยายเนาะค่ะ ซอยกันเฮ็ดอยู่นี่ง้อมแง้มง้อมแง้มแต่ว่ารสชาตินี่ รับรองว่าไม่อายใครค่ะ แซ่บมากค่ะ แบบบ่แพงเครื่องจานละห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้ากลับนี่หนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะ อันนี้ยายม่อนสั่งคะน้าหมูกรอบเบิ่งเด้อพวนน่ะ ของแท้เด้อจ้า ลีลานี่อย่าบอกใครเลย สุดยอดมากค่ะ ขออนุญาตคุณตาทายแล้วเด้อค่ะ คุณตาโชว์ลีลาเต็มที่เลยค่ะ มาอุดหนุนคุณตากับคุณยายด้วยนะคะ รับรองว่าอร่อยจริงๆค่ะ มีน้ำซุป มีน้ำใบเตยบริการให้ตลอดค่ะ น้ำใบเตยหอมหอมค่ะ คุณยายจะเตรียมไว้รับบริการลูกค้าผ่านไปผ่านมาเชิญแวะได้เลย หรือตั้งใจมาเลยก็ได้ค่ะ ผัดเผ็ดจระเข้จานละห้าสิบบาทมีที่ไหนคะ มีข้าวให้ด้วยค่ะ น้ำซุปอร่อยมาก ดูลีลาคุณตาค่ะ ควงกระทะควงตะหลิว เราขายตั้งแต่เป็นเพิ่งหญ้าคาบุญเลยค่ะ จนว่าเรามีบ้านหลังบักใหญ่ค่ะ ตาไทยยายเพนชายทุ่งเนี่ยเฟรนลี่มากค่ะ เชิญมาแวะบริรับบริการได้เลยครับ ยินดีต้อนรับคุณตาบอกค่ะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์จะมีหลักกิโลใหญ่ๆ ถึงแล้วอาหารป่า อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลาวก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะป้าย ร้านตาไทยยายเพ็ญ ร้านชายทุ่งบ้านโคกกลางเนาะค่ะ สามารถแวะได้เลยค่ะ นี่ร้อยหนึ่งได้บักหลายค่ะ น้ำซุปอีกถุงบักใหญ่ค่ะ เบิ่งเด้อน่าคุณยายก็มัดให้เรียบร้อยค่ะ มีน้ำซุปด้วยถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ เชิญมาแวะเด้อค่ะเด้อ